สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมมาทำ full review กับคุชชั่นตัวใหม่ล่าสุดของ Cezanne ตัวนี้นะครับถ้าอยากจะรู้ว่าเขาให้งานผิวแบบไหน รวมไปถึงความรู้สึกหลังการใช้มาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยให้เป็นยังไงนะครับ ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าสไตล์ธรรมชาติ แล้วก็ชอบดูรีวิวชัดๆแบบ โฟร์ เค ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆเนี่ย อย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลาที่ผมมีวิดีโอใหม่ๆออกมาเนี่ย คุณจะได้รับการแจ้งเตือนครับ ผมรู้นะว่าบางคนเนี่ยดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็ยังไงฝากกด subscribe หน่อยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ต่อไปมากเลยนะ โอเค basic information นะครับ ผมเป็นคนมีสภาพผิวผสมนะ มีความมันบริเวณ T-zone นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยปัญหาผิวที่เจอเลยก็คือสิวที่เพิ่งจะโป๊ะไปนะครับตรงนี้ แล้วก็มีรอยสิวประปรายนะครับตรงบริเวณหน้าแก้มนะะอีกปัญหาหนึ่งที่ผมอาจจะพูดน้อยไปหน่อยในช่องก็คือว่าผมเป็นคนที่ผิวหน้าสดของผมกับคอมันคนละสีกันนะครับ ผมเป็นคนที่หน้าขาวกว่าคอนะ เออมันก็ไม่ต้องแปลกใจว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าผมหน้าลอย มันเป็นสีผิวปกติของผมนะฮะคุชชั่นที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Cezanne เลยนะ แล้วก็ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Cezanne Chiffon Fit Cushion Foundation นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีค่ากันแดดอยู่ที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะครับเขามาในปริมาณ สิบเอ็ด กรัมนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท บางทีก็จะมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ยังไงใครจะช้อปปิ้งเนี่ยก็ลองตรวจราคาดูก่อนนะครับ packaging นะครับจะเป็นแบบนี้นะ ตัวตลับคุชชั่นนะครับไม่ได้หนานะ มีความบางอยู่นะครับ แล้วพอเปิดมานะ เราก็จะเจอกับกระจกนะครับแบบนี้ที่ใช้ส่องได้จริงนะครับ แล้วก็จะมีเจ้า puff cushion puff cushion ของเขานะครับ มันก็จะมีความหนานิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้หนาเวอร์นะครับ แล้วก็มาในทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเข้ามุมนะ พัฟของผมเนี่ยมันก็จะเลอะๆแบบนี้นะครับ ต้องชี้แจงก่อนว่าก่อนที่ผมจะทำ full review เนี่ย ผมมักจะใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาติดต่อกันสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ให้รู้ว่าผมรู้สึกยังไงผมถึงมาทำ full review นะอ่ะพอเปิดมาด้านในนะครับ ก็จะเจอกับตัวคุชชั่น แล้วก็คุชชั่นเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ใส่มาในฟองน้ำที่เป็น typical cushion ปกตินะครับ มาในเรื่องของ texture นะครับ ตัวนี้เนี่ยเนื้อของเขานะครับ เวลากดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นมาเยอะนะครับ มันจะไม่ได้เป็น texture ที่ฉ่ำมาก พอกดขึ้นมาแล้วพอเราปาดไปนะครับ เขาก็จะแนบเนียนไปกับผิวเลย แล้วก็แป๊บหนึ่งนะครับพอเขาเซ็ตตัวเขาก็จะเรียบเนียนไปกับผิวติดไปเป็นแบบ skin เลยนะฮะ ไม่ได้แบบว่ากองกองอยู่แบบนั้น แล้วก็เป็นเปียกๆอยู่แบบนั้นอยู่บนผิวนะ ถือว่าเนื้อของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวนี้ให้การปกปิดอยู่ที่ light to medium นะครับ สามารถ build ได้นะครับ แต่ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาผิวมากยังไงผมแนะนำว่าให้ใช้คอนซีลเลอร์ร่วมด้วยดีกว่านะ แล้วด้วยความที่เขาเป็นคุชชั่นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะไม่ได้เน้นการปกปิดแบบกริบมาก ก็ยังจะเป็นการปกปิดแบบธรรมชาติอยู่นะครับ งานผิวแบบญี่ปุ่นนั่นเองนะสำหรับใครที่เป็นคนแพ้ง่ายแล้วก็กังวลในเรื่องของส่วนผสมนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน ไม่มี mineral oil แล้วก็ไม่ได้มีเม็ดสีจาก talc powder นะครับ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็คือเบอร์ ศูนย์ศูนย์ Light Beige หนึ่ง
1 23สิบ Light Ochre แล้วก็ ยี่สิบ Natural Ochre ครับ ผมมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ swatch ให้ดูนะครับว่า สาม สีบนผิวของผมเนี่ยจะได้ออกมาเป็นแบบไหนนะ อันนี้ก็จะเป็น swatch ของทั้งหมด สาม สีที่ผมมีนะครับ เรียงจากเบอร์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบ ครับ ผมเนี่ย match อยู่ที่เบอร์ ยี่สิบ นะครับ จริงๆ ตัวนี้เนี่ยจะดูเข้มกับผิวของผมจริงๆ นิดนึงนะครับ แต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างกลืนไปกับคอนะ เดี๋ยวผมจะทาบนหน้าให้ดูนะครับแล้วระหว่างนั้นเรามาฟังคำเคลมของเขากันครับคำเคลมของเขานะครับเขาบอกว่าเป็นคุชชั่นเนื้อกึ่ง matte ช่วยสร้างผิวเรียบเนียนและให้ความรู้สึกบางเบาราวขนนก ให้การปกปิดจุดด่างดำรูขุมขนรอยสิวและสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอได้อย่างมีประสิทธิภาพและควบคุมความมันด้วย มีส่วนผสมที่ช่วยให้เนื้อคุชชั่นติดทนบนผิวได้อย่างยาวนาน ไม่หลุดลอกเป็นคราบระหว่างวัน มีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกที่พร้อมปกป้องผิวคุณจากรังสี ยู วี เป็นคุชชั่นที่ปกปิดผสมกันแดดแต่ว่าไม่หนาเหนอะหนะนะ ประกอบด้วยสารที่ให้ความชุ่มชื้นมากถึง ห้า ชนิด เหมาะกับทุกสภาพผิวนะครับ ผิวที่ได้จากการทาตัวนี้เนี่ยก็จะสวยเหมือนกับใส่ฟิลเตอร์ครับ แล้วก็จะดูดีเหมือนกับสาวญี่ปุ่นด้วย สาวญี่ปุ่นวาซัน ลงทั้งหน้าแล้วนะครับ ก็จะได้ finish ผิวแบบนี้นะครับ เห็นไหม ตอนนี้เนี่ยจริงๆมันดู glow นะครับ แต่ว่าตัวจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้ glow ฉ่ำมาก คือมันมีความกึ่ง matte มีความดูไปผิวที่ยังเป็นผิวอยู่ที่มีความเป็นธรรมชาติมากนะ การปกปิดเนี่ยพวกรอยเข้มๆมันยังเห็นอยู่นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้คอนซีลเลอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการความปกปิดแบบกริบๆไปเลยนะ พอ zoom out ออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ เห็นความแตกต่างไหมครับ เดี๋ยวเรามาดู before กับ after กัน พวกรอยแดงความไม่สม่ำเสมอของสีผิวเนี่ยตัวนี้นะช่วยกลบไปได้ในระดับที่ดีนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่ผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะครับ เรามาดู wear test ของคุชชั่นตัวนี้ของ Cezanne กันเนาะ
อันนี้เป็น wear test กับคุชชั่นของ Cezanne ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ สภาพผิวตอนนี้เป็นแบบนี้นะ เมื่อกี้นี้ไปส่องกระจกดูเนี่ยก็ยังไม่พบปัญหาอะไรนะครับ มันจะ glow ขึ้นมาเล็กน้อย คือมันตามคำเคลมของเขาที่ว่าเขาให้ finish semi matte นะครับ มันดูเป็นธรรมชาตินะ ไม่ได้ไม่ได้ matte ไปเลย แล้วก็ไม่ได้ glow ไปเลยนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ ยังไม่มีการคราบ แล้วก็รู้สึกปกติมาก ไม่หนักหน้า ไม่หนักผิวเลยนะ มันเหมือนกับไม่ได้แต่งหน้านะครับ ตรงจุดนี้ถือว่าทำได้ดีนะ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าท้ายวันจะเป็นยังไงกับคุชชั่นตัวนี้ครับ อัปเดตนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ สภาพผิวตอนนี้อยู่เป็นแบบนี้นะ จากกี้นี้ผมไปส่องกระจกดูมานะ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีการแยกตัว ไม่มีการตกร่องนะ มันยังเป็นธรรมชาติอยู่มาก แต่ว่ามันจะมีความ glow ขึ้นมานะ อ่ะ เนี่ย จากที่ตอนแรกมันจะมีความกึ่ง matte ใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันก็จะยังจะดูเป็นแบบ ผิวที่ดู glow แต่ไม่ฉ่ำ ไม่เยิ้ม ไม่สังขยา อันนี้ถือว่าตรงโจทย์อยู่นะครับ ตรงคำเคลม วันนี้ไม่ได้ซับหน้า ไม่ได้ใช้ primer ไม่ได้ฉีดสเปรย์อะไรเลยนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่ในอากาศร้อน แล้วก็สลับกับเย็นบ้างนะ ทำได้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการ test วันนี้ เดี๋ยวผมขอลองใช้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นสรุปความรู้สึกหลังการใช้ครับ กลับมาแล้วนะครับ ช่วงต่อไปจะเป็นความรู้สึกหลังการใช้ตัวนี้มาระยะหนึ่งนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นข้อดีและข้อเสียนะ เราเริ่มกันที่ข้อดีก่อนเลยแล้วกันนะครับ ข้อดีข้อแรกของคุชชั่นตัวนี้ที่ผมรู้สึกเนี่ยก็คือว่าเขาให้งานผิวที่สวยนะครับ ตามสไตล์ฉบับญี่ปุ่นนะ ผมรู้สึกว่าพวกงานผิวของพวกเมคอัพญี่ปุ่นนะครับเขาจะให้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ คือมันดูแบบไม่หยาไม่หนาแล้วก็ดูแบบเนียนๆนะครับ เป็นธรรมชาติดูผิวสุขภาพดีนะ มันไม่ได้แบบว่าดู matte จนไร้ชีวิต แต่ก็ไม่ได้ glow ฉ่ำเป็นเหมือนกับคนหน้ามัน ตัวนี้เนี่ยมันดูมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก ความรู้สึกบนผิวมันเบามากเหมือนเราไม่ได้แต่งหน้าเลยนะครับ มันสมคำเคลมในเรื่องของบางเบามากเพราะมันรู้สึกแบบเบาผิวจริงๆนะครับ และตัวนี้นะครับทาไปแล้วเนี่ยมันให้ความแนบไปสนิทกับผิวได้ดีเลย เคยเป็นไหมถ้าเกิดใครที่เป็นสายเมคอัพจะรู้ว่าถ้าเกิดเราใช้คุชชั่นหรือรองพื้นบางทีเนี่ยถ้าเราลงหนาเกินไปพอเราจับบนผิวแล้วพอแปะขึ้นมาเนี่ยมันจะติดบนนิ้วขึ้นมาเลย แต่ตัวนี้เนี่ยคือมันแนบสนิทไปกับผิวเลยนะครับยิ่งถ้ามันเซ็ตตัวแล้วนะมันก็จะแนบไปอยู่อย่างนั้นนะฮะซึ่งส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าคุชชั่นที่เขาเคลมในเรื่องของการเป็น semi matte เนี่ยจะให้เอฟเฟกต์แบบนี้คล้ายๆกันนะครับ มันจะคล้ายๆแบรนด์หนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้วในช่องนะครับ ที่เป็น drug store แล้วก็คล้ายคล้ายมากๆกับแบรนด์ counter brand ที่ผมเพิ่งจะรีวิวไปไม่นานนี้นะครับ ที่ราคาค่อนข้างสูงแบรนด์หนึ่งเลยนะ ลองไปย้อนดูนะครับ และอาจจะเดาออกว่ามันคือแบรนด์ไหน คือมันใกล้เคียงกันมาก ข้อดีอีกอย่างนึงที่ผมรู้สึกก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นคุชชั่นที่เหมาะกับอากาศประเทศไทยนะครับ คือแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยพอรู้สึกว่าคุชชั่นนะครับที่มันไวรัลในต่างประเทศในญี่ปุ่นในเกาหลีเอยเนี่ยพอมาอยู่ที่เมืองไทยปุ๊บปุ๊บนะครับเจออากาศความร้อนความอบอ้าวความนู่นนี่นั่นนะครับมาอยู่เมืองไทยปุ๊บหยาเหนอะไม่สบายผิว แต่ตัวนี้เนี่ยไม่คราบไม่ crack ไม่ไหลย้อย ไม่ตกร่อง ถ้าคุณไม่ไปเกาผิวไม่ไปจับอะไรกับหน้านะครับเขาก็จะอยู่อย่างนั้นนะนอกจากว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ผิวมันมากๆสุดๆเนี่ยอาจจะต้องมีการ touch up ระหว่างวันแต่ส่วนตัวเนี่ยระหว่างวันของผมเนี่ยที่ใช้ไปนะครับมันมีความ glow ขึ้นมา โดยเฉพาะในวันที่ผมเนี่ยไปอยู่ในอากาศร้อนๆไปตะลุยไป adventure ยังมีวันหนึ่งที่ผมทาไปเดินตะลุยกินที่บรรทัดทองนะครับก็เดินกินอยู่พักนึงแล้วก็ไปเดินนู่นนี่นั่นอีกเนี่ยผิวเนี่ยมันมีความ glow ขึ้นมา แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความ glow ที่รู้สึกว่าหยาหรือว่าอยากจะล้างหน้านะครับมันเป็นความ glow ที่มันยังดูโอเคอยู่นะครับจริงๆ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันมันดีเกินราคานะข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือว่าผิวที่ได้เนี่ยมันสวยเหมือนกับใส่ฟิลเตอร์เนี่ยดูมันเหมือนใส่ฟิลเตอร์ไหมนี่ปกติผมถ่ายรีวิวผมไม่ใส่ฟิลเตอร์อยู่แล้วนะครับแต่ผิวที่ได้เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลย ลองย้อนไปดูตอน before กับ after ก็ได้นะครับมาถึงข้อเสียบ้างเลยแล้วกันนะครับข้อเสียข้อแรกที่ผมรู้สึกเลยเนี่ยคือตามสไตล์ของคุชชั่นที่ให้เนื้อกึ่ง matte นะครับมันจะไม่ได้ฉ่ำวาวมากบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นคุชชั่นแห้งๆหรือเปล่า แรกๆเนี่ยมันยังชุ่ม คือตัวนี้ผมใช้ไปนะครับ แรกๆเนี่ยมันก็ยังจะเปียกๆอยู่ใช่ไหม แต่ว่าพอใช้ติดต่อมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันเริ่มที่จะรู้สึกเหมือนแบบ เอ้ย ไม่ค่อยขึ้นแล้ว เหมือนกับเนื้อมันกดลงไปแล้วมันติดขึ้นมาไม่ชุ่มฉ่ำเท่าไหร่ ผมว่ามันเป็น stereotype ของคุชชั่นที่นำเสนอในเรื่องของความกึ่ง matte นะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกัน ใช้ไปนานๆอาจจะรู้สึกว่าตัวนี้อาจจะหมดเร็วหรือเปล่านะครับ แต่ว่านั่นแหละผมว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ของความกึ่ง matte นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถึงตัวนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพให้งานผิวสวยและผมอวยหนักมากนะครับ แต่เขาก็มีข้อเสียในเรื่องของเฉดสีที่มีให้ limit แค่ สาม สีนะครับ ต้องเข้าใจว่าคือเขาแบบเป็นคุชชั่นญี่ปุ่นเนอะแล้วคนญี่ปุ่นเขาจะชอบความขาวๆนิดนึงเขาก็เลยมีแค่สามสีนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่สีผิวเข้มกับผมเนี่ยอาจจะ ไม่ match กับสีผิวตัวเองเท่าไหร่ ถ้าไม่แน่ใจนะครับ ใครผิวเข้มกับผมเนี่ยลองไป swatch ดูที่หน้าร้านก็ได้นะว่าสีเนี่ยมันมันโอเคไหมคุณรับได้ไหมกับ undertone ไปลองสีก่อน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูรีวิวผมบ่อยๆเนี่ยก็ใช้เบอร์ สองสิบ นี้ได้เลยนะครับ อาจจะติดเหลืองนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เป็นเหลืองแบบดีซ่านเป็นเหลืองที่ยังแบบโอเคอยู่รับได้ เหลืองแบบกลางๆ ไม่ได้แบบเหลืองอ่อยเหลืองขมิ้นบางเหมือนบางยี่ห้อนะครับสารภาพบาปนะใช้มาติดต่อกันแล้วพยายามจับผิดพยายามหาข้อเสียพยายามหาข้อติของคุชชั่นตัวนี้นะมันหาได้ประมาณนี้จริงๆนะครับใน ไอ จี Story ผมพูดถึงเขาค่อนข้างบ่อยในช่วงหนึ่งคือมันดีจริงๆแล้วก็ใช้แล้วชอบจริงๆเขาไม่ได้ให้เงินผมมารีวิวอันนี้นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเออแล้วก็ในเรื่องของสีเนี่ยขอขยายนิดนึงคือมี follower ของผมนะครับที่โดนผมป้ายยาจาก ไอ จี Story เขาก็ไปซื้อมาใช้ เขาบอกว่า undertone ของมันเนี่ยมีความเหลืองแล้วมันอาจจะขัดแย้งกับสีผิวของเขาพอเขาทาไปแล้วมันอาจจะดูหมอง แต่เขาก็ไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าราคามันโอเค แล้วก็ผิวมันก็โอเคนะครับมันติดอยู่แค่ตรงเฉดสีนี่แหละ ในเรื่องของเฉดสีเนี่ยก็เป็นข้อด้อยของคุชชั่นญี่ปุ่นแล้วกันเนาะเอ่อไม่มั่นใจยังไงอย่างที่ผมบอกนะครับไป test สีก่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูรีวิวของผมมานานๆแล้วรู้ว่าสีผิวคุณน่าจะประมาณผมเนี่ยเบอร์ สอง ได้เลยนะครับ เบอร์ สองสิบ เนี่ยโอเค ตอนนี้ผมไม่ได้เซตแป้งนะครับ ได้ finish แบบนี้นะ แต่ปกติในการที่ผมทาทุกวันเนี่ยผมเซตแป้งนะ แล้วก็อยู่ติดทนดีครับ อวยมากก็เดี๋ยวหาว่าจ้างนะครับ เดี๋ยวใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือใครนะครับที่อยากจะไป swatch ของจริง หรือว่าไปเห็นของจริงมากกว่านะครับ ก็ไปลองได้ที่ Watsons EVEANDBOY Beautrium Tsuruha Multi ก็มีนะรู้สึกว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ข้างล่างนี้อีกทีนึงนะครับ ก็ไปลอง test สีไปลองเล่นดูก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าคุณไม่สะดวกที่จะไปลองก็สั่งออนไลน์ง่ายดีบางทีออนไลน์มีโปรโมชั่นโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นด้วยนะ สะดวกนะครับ แล้วบางทีอาจจะได้อย่างอื่นมาด้วยนะ เพราะว่า Cezanne ก็มีของดีอย่างอื่นด้วยนะอย่างลิปสติกหรือว่าตัวปิดเหม่งกับมาสคาร่าผมเขาก็ดีนะเอออันนี้แอบป้ายยานะก็ยังไงใครที่ไม่รู้เนี่ยไปลองไปดูรีวิวเก่าๆของผมใน ไอ จี ก็ได้นะผมมีพูดเอาไว้นะครับสรุปนะครับคุชชั่นตัวนี้เนี่ยเป็นคุชชั่นงานผิวหลักร้อยที่ผมรู้สึกว่าดีแล้วก็แนะนำมากๆตัวหนึ่งเลย ถึงแม้เขาจะมีสีให้เลือกน้อย แต่ถ้าเกิดว่า สาม สีที่เขามีนะครับมันเข้ากับผิวของคุณเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อมาลองใช้นะครับแล้วคุณจะอาจจะรู้สึกทึ่งป้ายยาไปหลายคนแล้วเหมือนกันนะครับใน ไอ จี นะหลายๆคนส่วนใหญ่ก็จะให้ผลตอบรับมาว่าดีแล้วมันก็ เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์บางยี่ห้อเหมือนกันนะครับ เชียร์เชียร์นะครับยังไงใครที่สนใจนะลองจริงๆนะแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยล่าสุดจะได้รางวัลที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับรีวิวนี้ก็จะมีประมาณนี้ผมคิดว่าผมน่าจะพูดทุกอย่างแล้วนะน่าจะไม่พลาดอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมพลาดตรงไหนแล้วใครมีข้อสงสัยนะครับพิมพ์คำถามลงมาใต้คอมเมนต์นี้รวมไปถึงถ้าเกิดใครอยากจะ request content อะไรนะครับพิมพ์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะผมอ่านดูคอมเมนต์เลยผมชอบอ่านนะครับและถ้าเกิดคอนเทนต์ไหนเข้าตาผมก็จะมาเป็นคอนเทนต์ในอนาคตนะครับและถ้าเกิดใครอยากจะเจอกันบ่อยๆนะครับไปตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank นะครับโดยที่เพจ Uncle Bank ผมเป็นเพจใหม่แล้วนะครับ Uncle Bank ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะพอดีมันมีปัญหานิดนึงนะฝากกดติดตามด้วยนะครับเรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรขอบคุณทุกๆคนที่ยังติดตามกันตลอดนะครับแล้วก็ดูกันถึงตอนนี้วันนี้ผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย